Xpander Special อะไรบ้างที่ Special เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง V Group Mitsu บางแสนนะครับผมเอก V Group วันนี้พาเจ้า XPander Special Edition สีแดงคันนี้นะครับมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่า XPander Special อะไรบ้างที่ Special แตกต่างจากตัวปกติอย่างไรนะครับมีอะไรที่แต่งเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างแล้วราคาที่เพิ่มเติมจากเดิมนะครับ 16,000 บาทมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่จุดแรกเลยนะครับด้านหน้านะครับเป็นโลโก้ Xpander นะครับ เดิมนะครับไม่ได้มาจากโรงงานนะครับที่ท่านมี อาจจะเป็นที่ปรึกษาตกแต่งเพิ่มเติมให้นะครับแต่อันนี้มาจากโรงงานเลยนะครับติดมาให้จากโรงงานเลยแล้วก็ด้านหน้านะครับกระจังหน้า Advanced Dynamic Shield ที่เป็นสีดำนะครับสีดำเงานะครับพร้อมตัว C ด้านข้างนะครับส่วนด้านล่างนะครับเป็นกันชนสีดำนะครับสีดำแบบสีดำด้าน นี้นะครับ จะทำให้ดูดุยิ่งขึ้นนะครับดูเข้มยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของล้อนะครับเป็นล้ออัลลอย 16 นิ้วนะครับผม รัดยาง 205/55 R16 นะครับเป็นล้อ 16 เหมือนเดิมด้านข้างก็เป็นกระจกมองข้างนะครับที่เป็นสีดำนะครับ สีดำ Special จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับผม แล้วก็มาที่คิ้วด้านข้างครับคิ้วด้านข้างจะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำเดิมจะเป็นสีโครเมียมเนาะสีโครเมียมอันนี้สีดำจะทำให้ดูเข้มขึ้นลวดลายจะทำให้มันเข้มขึ้นแล้วก็เบ้ามือจับนะครับเป็น Kevlar นะครับตีตา Xpander นะฮะ ตีตา Xpander มาจากโรงงานเลยนะครับเราไม่ได้จัดเสริมเติมแต่งเข้ามานะครับแล้วในส่วนของ ขอบด้านล่างนะครับคิ้วด้านล่างนะครับเป็นสีดำด้านนะครับผม เดิมจะเป็นสีเทาๆนะครับอันนี้เป็นสีดำเพิ่มความดุความเข้มให้กับรถนะครับและส่วนของด้านท้ายนะครับเป็นกันชนท้ายสีดำนะครับสีดำด้านเช่นกัน ไฟท้ายอะไรยังเหมือนเดิมนะครับส่วนที่แตกต่างภายนอกจะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนภายในรถนะครับเหมือนเดิมแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยมีหน้าจอนะครับจากเดิมปกติ 7 นิ้วเพิ่มเป็น 9 นิ้วนะครับและก็ Wireless Charger นะครับที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้า Xpander Special Edition นะครับ จุดที่แตกต่างทั้งหมด 12 จุดนะครับ ที่ผมบอกไปข้างต้น ราคาอยู่ที่ 879,000 บาท เพิ่มเติมจากเดิม 16,000 บาทนะครับ กับชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับ ที่มาจากโรงงานจริงๆนะครับดุดัน เท่ เข้ม แล้วก็ รถคันนี้นะครับมีอยู่ 3 สีนะครับ ก็จะมีสีแดงที่ผมรีวิวอยู่ แล้วก็เป็นสีดำ และก็มีสีขาว แต่ถ้าเป็นสีขาวจะเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับ ใครที่ชอบรถ Xpander นะครับ แล้วจะเอาไปตกแต่งเพิ่มนะครับ แล้วชอบสไตล์แบบนี้นะครับ แบบนี้ผมถือว่าคุ้มสุดๆแล้วเนาะ ไม่ต้องไปตกแต่งเพิ่มนะครับ อันนี้ตกแต่งมาให้จากโรงงานนะครับ ดูๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจของ V Group Mitsu Bangsaen ได้เลยนะครับ มีหลากหลายเพจให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่น Xpander Special Edition นี้นะครับ ดาวเริ่มต้นได้ที่ 5% นะครับ แล้วก็ดอก 0% ตลอดระยะเวลา 4 ปีนะครับผม ถ้าใครสนใจหรืออยากทราบรายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ สามารถทัก inbox มาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ